โหล โหล โอ้ย ได้ยินชัดนี่ สวัสดีครับ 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 อุลตร้าแมน
Dies. It's too late. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
ใครให้ทำอะไร บอกนะครับ
Only know you love her when you let her go.
อยากให้ทำคลิปแบบไหน ตอนนี้ผมทำคลิปแบบว่า ไร้สาระอยู่ครับ
Only know you
ทีนี้อยากจะถาม
when you're feeling low.
ผู้ชมครับว่า
Only hate the
อยากได้คลิปแบบไหน อยากได้แบบ ไปช่วยคนซื้ออาหารหรือซื้อ น้ำซื้อน้ำดื่มอาหารไปแจกคนหรือว่า ทำคลิปตลกหรือยังไงครับ แต่ผมว่าผมชอบช่วยเหลือคนนะแต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะ เราจะไปเรียกเขาว่าขอทานหรืออะไรก็ไม่ได้บางที คนไม่มีจริงๆอะเนาะเราไปเรียกเขาขอทานก็ไม่ได้เพราะว่าบางคนเขาก็คงไม่อยากเต็มใจทำอะ เอาจริงๆนะบางคนนะไม่มีก็คือไม่มีนะ อย่าเรียกว่าทำบุญดีกว่าแบบเรียกว่าเห็นใจดีกว่าช่วยๆกัน เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เดี๋ยววันสองวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมไปช่วยเดี๋ยวจะให้คนถ่ายคลิปไปคนหนึ่งแต่ทีเนี้ยผมอยากจะแบบว่า ขอให้พี่ๆน้องๆเนี่ยติดตามผม แค่นั้นนะเป็นกำลังใจให้ผมผมจะได้มีกำลังใจไปช่วยเขาผมก็ไม่ใช่คนว่ามีเงินนะฮะ แต่ผมช่วยได้นิดๆหน่อยๆอาจจะแบบ ข้าวกล่องน้ำขนมอะไรเงี้ยต่อชุดเงี้ยครับได้อยู่ แต่จะให้แบบ ไปยิ้มละ500หรืออะไรเงี้ยไม่ไหวถ้าเกิดแบบอนาคตเนี่ยพวกพี่ติดตามผมเนี่ย แล้ว มีรายได้จากทาง YouTube เนี่ยผมจะช่วยเขาเยอะขึ้น อ๋อนี่ผมพูดจริงๆ เพราะผมช่วยชอบช่วยอยู่แล้วคนนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะครับ แป๊บนึง ใครที่เข้ามาแล้วชอบแบบว่า เดี๋ยวผมทำโพยว่าโอ้ยไม่ได้เลยทำ <laughs> 8 โหวตไม่ได้เลย ใช่ครับทำคลิปเองบ้างเดี๋ยวผมจะทำแต่ทีเนี้ยผมยังไม่มีจุดหมาย ถ้าเกิดผม ด่าผมไม่เป็นไรนะครับ จริงเลย แป๊บนึงนะ ทำคลิปว่าผมอยากทำอยู่แต่ทีเนี้ยผมยังไม่มีเป้าหมายเพราะว่าผมไม่รู้อันนี้ผม ไม่ได้ออกมาแบบอะไรนะครับ ผมอยากจะทำคลิปแบบไหนให้ช่วยแนะนำผมเนี่ย ผมเพิ่งหัดไง ถึงด่าผมผมก็ไม่เดือดนะครับ เพราะผมไปแบบว่าเขาเรียก green screen นะมันไม่ได้แบบการดูดคลิปอะไรนะครับแค่แบบ เหมือนเพิ่มวิดีโอตัวเองเข้าไปอ่ะ เกมคือทำเกมอะครับแบบเกมเกี่ยวกับเกมนะครับ อืม ได้เดี๋ยวผมลองทำเพราะว่าผมไม่อยากจะทำนะจริงๆเลยแต่ผมไม่รู้จะ เริ่มจากอะไรถ้าเกิดแนะนำผมก็เอาเดี๋ยวผมอาจลองทำเกมก่อนแต่ใจจริงผมไม่อยากจะแบบทำแบบว่าคอนเทนต์แบบ แบ่งปันอาหารให้เพื่อนมนุษย์ที่แบบ เขาไม่มีที่อยู่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ แต่แบบจะมีข้าวกล่องนึงน้ำขวดนึงเป็นมาม่าปลากระป๋องสลับกันไปเงี้ยถ้าเห็นด้วยกด ให้ผมหน่อยผมไม่ต้องการอะไรเลยจริงๆถามว่า อยากมีรายได้จากตรงนี้ไหมอยากมีนะแต่ว่าเราไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็ จริงๆ ให้กดกระดิ่งไว้ให้ผมดีกว่าแล้วเดี๋ยว ผมสร้างพอกัน ได้แล้วผมก็อยากจะทำตลกด้วยอยากช่วยเหลือคนด้วย ผมไม่ค่อยอยากจะไปก๊อปคลิปเขาหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเองอะถึงดังถึงมียอดวิวมันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นอะ แบ่งปัน อาหาร คน นี่ผมทำโพยไว้ละ ผมชอบเราทำคลิปอะไร เดี๋ยวผมจะลองไปทำดูคลิปตลกเนาะเอาแบบงบน้อยๆไปเยอะก็ได้ครับ หมายถึง แบ่งปันอาหารใช่ไหมครับ พี่ไปแบ่งปันพวกพี่ใช่ไหมครับแบ่งปันคนที่ จริงๆเลยมีเยอะนะแถวบ้านผมชลบุรีมีเยอะมากคนที่แบบว่า จะพูดไงเราจะไปเรียกเขาแบบว่า คน ที่แบบคอยนั่งหน้าเซเว่นอะไรเงี้ยเยอะนะ ผมว่าบางทีผมก็แบ่งเขา นี่ขอผม20 30 40ผมให้20บางทีถามจะไปทำอะไรเขาบอกจะไปซื้อข้าวบางทีผมซื้อให้เขา แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่าผมกลัวคนมองว่าเฮ้ยเอาหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อยากจะทำคลิปเพื่อมีรายได้ส่วนหนึ่งแล้วไปแบ่งปันเขา ได้ ขอ ผมจะทำจากคลิปน้อยๆไป งบน้อยๆไปเยอะๆแต่ว่าถ้าเกิด มีคน support อะไรเงี้ยผมก็จะทำ เยอะขึ้นเยอะขึ้น อ่า ได้ครับผมก็ว่าจะเอาน้ำกับขนมก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยว วันหนึ่งแจกสัก2-3คนก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนหรือสปอนเซอร์หรือว่ามีรายได้จากทาง YouTube เข้ามาเนี่ยผมก็จะ เพิ่มคนไปเรื่อยไม่ได้เพิ่มจำนวนของนะอาจจะแบบว่า วันนี้มีงบ5คน วันต่อไปอ่ะ10คน อะไรเงี้ยขอแค่คุณติดตามผมแค่นั้นนะครับ ตอนนี้มันมีเปิดสร้างรายได้สองสามอย่างแล้วแต่ทีนี้ผมอะ ยังไม่ได้จากโฆษณาเรียวหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบ หลักๆเลยนะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ เหมือน SPD ขอบคุณครับที่ให้คำแนะนำขอบคุณครับ ฟังเพลงกันดีกว่ามั้ง ผมก็ชอบทำคลิปตลกด้วยแต่ว่าตอนนี้เพื่อน ต่างคนต่างทำงานน่ะมันจะไม่ค่อยเพราะว่าอายุมัน25 26แล้วว่าคนมันแบบ อายุประมาณนี้เขาเริ่มทำงานกันหมดแล้วว่าอย่างผมก็แบบทำงานก็จริงแต่ว่าผมทำงานราชการมันก็อยู่2 วัน เดี๋ยวผมจะเชื่อคุณครับอันนี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ สวัสดีครับเชนครับ
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home.
เหมือนกันหมดแล้วนะพี่เนาะ
Only know you love her when you let her go.
ทำไมนะพี่
And you let her go.
ในครัวนะ300 บาทครับ
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last.
วันนี้ขายดีครับ
Dreams come over when you let her go.
หลอ กลองทำคลิปแบบตลกตลกไปค่อยเปลี่ยนสถานการณ์
Only know you.
ค่อยเปลี่ยนสถานการณ์ ได้ครับ จัดไปครับรีบไปเข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวรูดตูด เอาผมเข้าไปในห้องน้ำด้วยก็ได้ เผื่อขี้จะออกง่ายกว่าเดิมครับ ว่างแล้วเข้ามาใหม่นะครับขอบคุณครับ ใครที่เข้ามาแล้ว ลองกดโผล่ดูครับว่าคุณชอบแบบไหน ผมจะได้ทำคลิป แบบนั้นนะครับ เพราะผมลังเลว่าผมจะทำอะไรทำตลกคนจะดูไหม แบ่งปันอาหารคนจะหาว่า สร้างภาพไหม แต่คลิปเพื่อวางข้อความ กดไปที่อะไร แต่คลิปค้างเพื่อวาง อ๋อไม่ใช่คนนี้ <laughs> ลองดูครับ สวัสดีครับสวัสดี11คนครับ ชอบไปทำคลิปแบบไหนบอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ไว้เลยเดี๋ยวเผื่อเย็นนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะ ลองคลิปแรกดูก่อนขอให้พี่ๆเข้ามา support ผมแค่กด ติดตามกดกระดิ่งแค่นั้นเองครับ ช่องกำลังจะโดนแบน อ้าวโดนแบนเรื่องอะไรอะ กระดิ่งแจ้งเตือนอันนี้คือคนหรือเปล่าอ่ะหรือว่า อ้าวผมก็ว่าอยู่ ผมก็ว่ากระดิ่งแจ้งเตือน คุณอย่ามาปั่นผมนะผมเชื่อนะเนี่ย คุณกระดิ่งลองช่วยผมคิดหน่อยว่าทำคลิปแบบไหนดี ว่าอยากจะทำตลกหรือว่าแบ่งปันอาหารให้คนไม่มี แต่บอกก่อนนะว่า ไม่ได้แบบข้าวหรือแบบอาหารแพงๆนะอาจจะขนม ไม่รู้ครับ ถ้าเป็นคุณพี่กระดิ่งคุณพี่จะดิ่งจะทำอะไรทำคลิปตลกหรือว่า แบ่งปันอาหารเหมือนยิ้มละ500อย่างนั้นนะ อยากจะให้ทำคลิปแบบไหนครับตลกหรือว่าแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวกับน้ำแบ่งให้คนหน้าที่แบบว่า เขาเดินแบบว่าไม่มีที่อยู่เงี้ย คุณกระดิ่งว่าไง คุณกระดิ่งมาปั่นผมนี่ผมเกือบเชื่อเนี่ยช่องคุณกำลังจะโดนแบน เปลี่ยนจากโดนแบนเป็นซื้อแบนให้ผมกินได้ไหมครับ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนคือที่ไหนครับ ไปก่อนนี่คือที่ไหนอ่ะ ก่อนเดี๋ยวผม search Google ก่อน ก่อนคือที่ไหนฮะ โอเคคุณกระดิ่งเจอกันครับ
High when you're feeling low.
มาดิเว้ยมาดิมาดิ
Oh, hush, my dear, it's been a Difficult year. Terrorists don't prey on innocent victims. Trust me, darling. Trust me, darling.
อย่างเดียวนะ
Been a loveless year.
39 บาทครับ เอาถุงไหมพี่
I'm a man of three fears:
นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาพี่
integrity, faith, and crocodile tears.
ครับ
Trust me, darling.
ขี้อยู่ครับ
Trust me, darling.
เห็นหน้าผมแล้วถ่ายท้องไหมครับ
So look me in the eye. Tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seam. Wish I could escape. I don't wanna fake it. Wish I could erase it. Make you all believe it. I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know I'm a bad liar, bad liar. Now you know you're free to go. All my dreams never mean one thing. Does happiness lie in a diamond ring? Oh, I've been asking, oh, I've been asking for problems, problems,
มาดิ
problems.
มันตามมันตามมันตาม
อะไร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  อะไรมึงอะไร
เฮ้ยมันตามได้ไงอ่ะผมก็เร็วกับมัน อุ้ยโอ้ย แต่คุณทำไว้ว่าอะไร เออนี่นะครับนี่คือห้องผมนะ ไม่เป็นไรเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เป็นไรเฮ้ย นั่งรถมาทั้งวันอะเนาะนั่งรถมาทั้งวัน เนาะใช่ไหมไม่เหนื่อยอะไรเหี้ย สวัสดีครับผมบีม4587นะครับ คือห้องน้ำนะครับ
สวัสดีครับคุณใจดี สวัสดีครับ
เออมันเบิร์ก จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยดิ
นี่นะครับผมอยู่ที่อิตาลีนะครับ
อิตาลีนะครับ และร้อน
ไปว่ายน้ำเลย อุ้ยอุ้ยจะตกเหวอุ้ย โอ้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 ช่วยด้วยโอ้โอ้
ไม่ได้นั่งเลย
โอ้
ไปคนดูบินไปเลย
ให้ผมทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์มาครับ
นี่พี่โฟมเป็นไงบ้าง
โอ้หนาวอ่ะ
เอ้ยนี่ครับเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้นะ นี่มาคนดูผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว ไป let's go let's go
แล้วก็คาเฟ่ของเรานะจะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มเลยนะครับผมน้องคน
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
พี่โฟม คนที่ใช่มันยังเป็นต้องพยายามนะ แต่เราก็เสือกไปพยายามนะ พี่ชายผมครับนี่คือพี่ชายผม
คนดังนะคะคุณผู้ชมเวลาที่พวกเราทำงานเป็นกระบอกเสียงเนี่ยโอ้โหยิ่งรายการไหนมีเรตติ้งดีๆมีปัญหาอะไรคน่ก็อยากจะบอกอย่างพี่หนุ่มกรรชัยเวลาเจอปัญหาในสังคมคนมักจะเห็นพี่หนุ่มตลอดเลยจะได้ก็ไปเคลียร์กันในรายการนะคะแต่ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่ง
ใช ใจดีใจดีอยากให้ทำคลิปแบบไหนอะตลกหรือแบ่งปันอาหาร
เอาหลบสิพี่ต้นพี่บอล
ทำไมฮะ
เขาจะเอาแต่คนชื่อหนุ่ม
Love
แล้ว
I need somebody love
เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าไม่ได้ชื่อหนุ่มเนี่ยหลบไป
อยากขอสักคนเพียงแล้วไม่มั่นใจ
วิธีการของเขาก็คือ มีมีดด้วยเวลาจะชี้น่ะ
แกว่งไปแกว่งมา
ใช่สิแล้วมีดแบบนี้โอ้ยปักคอตายนะ
ตายดิฮะ
เสียบท้องนี่ก็ตายนะคุณผู้ชมมันเริ่มต้นจากการที่ว่าชายคนนี้เนี่ยเดินมาที่ช่อง3ตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะเขาสะพายเป้มาใบหนึ่งถือถุงพลาสติกด้วยแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขามีความผิดปกติจนกระทั่งเขาเริ่มถอดเสื้อพอถอดเสื้อปั๊บนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าประตูทางเข้ารปภ.เห็นแบบนั้นปั๊บเฮ้ยพอมันถอดเสื้อเจอมีดที่มันเหน็บที่เอวเฮ้ยไอ้นี่ผิดปกตินี่หว่าก็เลยปิดประตูอาคารแล้วก็ล้อมรั้วเหล็กเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วยิ่งตอนนั้นพอมันรู้ว่าโดนกักพื้นที่นะยิ่งอาละวาดเลยควักมีดออกมาแล้วก็ตะโกนว่าจะเจอพี่หนุ่มอยากเจอพี่หนุ่มสักพักหนึ่งรปภ.คิดว่าเอาไม่อยู่แล้วโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะในพื้นที่ใกล้สุดสน.ทองหล่อรีบมาและอุปกรณ์ในการสยบคนคลั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อมาพร้อมกันกับไม้งามตอนแรกฉันเข้าใจว่าไม้งามมีแต่พวกสภ.ต่างจังหวัดนะ
อ๋อกรุงเทพมีด้วยเหรอเหรอ
นี่กรุงเทพก็มีสน.ก็มีไม่ใช่แค่ไม้งามปืนไฟฟ้าก็มีมาด้วยในจังหวะช่วงที่เข้าไปเจรจากันพยายามบอกวางมีดวางมีดไอเนี่ยนายคนเนี้ยคนข้างมันถามว่า มึงเป็นใครมึงเป็นพระเจ้าเหรอมาสั่งอ่ะ
เออ
มีดก็มีดกูมาสั่งให้วางมีด
ก็ไม่วาง
ตำรวจคุยกันอยู่แบบนั้น
กอดอกคุยว่ะ
เห็นป่ะ
สบายใจ
มันไม่ยอมวางสุดท้าย15 นาทีผ่านไปถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปมากกว่านี้ตำรวจก็เลยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการเพื่อสยบคนคลั่งเลยค่ะ
กลยุทธ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยจบเกม
จบ
โอ้โห ตอนแรกยืนนะคุณผู้ชมทำเสียงแป๊ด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 ใส่ตำรวจ แต่มันไม่ทันระวังตัวไง ไม่ทันเห็นนะคะเนี่ยจังหวะเนี้ยเจ้าหน้าที่คนที่ถือปืนไฟฟ้าอ้อมมาข้างหลัง แล้วเล็งด้วยความใจเย็นนะคุณผู้ชม เพราะว่าฉันสังเกตว่าเขาใช้ระยะในการเล็งแบบพอสมควรนะ จนมั่นใจว่าเป้านิ่งปักเข้าไปโอ้ย ล้มทั้งยืน
มันเจ็บหรือยังไงเวลาโดนปืนไฟฟ้าเนี่ย
ลองไหมล่ะจะได้มาเล่าถูก
สติมันหลุดสติหลุด
ไม่เอา
แล้วโดนไฟช็อต
พี่ต้องเคยโดนใช่ไหม
เหมือนโดนไฟช็อต
เคยโดนใช่ไหม
ไม่โดน
ลองไหม
ไม่มีคดีขนาดนั้น
ไม่จะได้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้ว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนบอกได้นะครับ อยากให้ช่วยเหลือคนหรือว่า ทำคลิปตลกครับ แต่เอาจริงๆเลยนะ แบ่งปันอาหารก็ดีนะ ทำคลิปตลกก็ได้ อยากเอาข้าวเอาน้ำไปแจกเขาตามเซเว่นน่ะ แต่งบน้อย